Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทาง ไปลองเลย Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยาม
UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน ทำดีมีคนรู้ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ได้จัดพิธีเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงกอบกู้เอกราชจากพม่าให้แก่ประเทศไทย และทรงบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ประเทศชาตินานับประการ โดยคณะรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ประกาศให้วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน และถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุวลักษณ์เวชวิทยาคลัง อธิการบดี กล่าวถวายสักการะ โดยมีดร.ผดุงชาติ สุวรรณวงศ์ อุปนายกสภามหาวิทยาลัยเป็นประธานในพิธี นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ ลานพิกุลจันทร์
มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีของเราได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะแล้วก็ทุกๆปีในวันที่ 28 ธันวาคม มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีของเราก็ได้มีการจัดกิจกรรม เทิดพระเกียรติให้กับ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่ง ก็เพื่อที่จะเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อ ธนบุรีของเราและต่อประเทศไทยของเราจนทำให้ประเทศไทยของเรานั้น มีความเป็น ประเทศไทย ตราบจนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ พวกเราชาวราชภัฏธนบุรีตั้งแต่ผู้บริหารบุคลากร และเจ้าหน้าที่นักศึกษาทุกท่านก็ได้มาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่านค่ะ
พระเจ้าตากสินนี่ถือว่าเป็นจิตวิญญาณ ของราชภัฏธนบุรี แล้วเราโชคดีที่ ได้ มาอยู่ในอาณาบริเวณของจังหวัดธนบุรี ซึ่ง พระเจ้าตากสินท่านเป็นผู้สร้างขึ้นนะครับ ว่าเราก็สำนึกในบุญคุณนี้อย่างยิ่งเลยเราก็จัดงานทุกปี ด้วยจิตใจ ที่ เต็มไปด้วยความกตัญญูรู้คุณ ในบุญคุณ ในคุณูปการของพระองค์ท่านที่มีต่อประชาชนชาวไทยในวันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่มาเป็นประธาน ในวันเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่ง ชาวราชภัฏธนบุรีถือว่าเป็นพ่อ เป็นพระบิดา ของเราทุกคน
วันนี้ก็เป็นวันดีผมในนามตัวแทนของคณะส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ของสถาบันรัฐ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีมีความปลื้มปิติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในงานพิธีบวงสรวง ถวายสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติกอบกู้เอกราชชาติไทยเนื่องในวันพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งชาวคณะมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็ได้จัดเป็นประจำทุกวันที่ 28 ธันวาคมทุกปี ข้าพุทธเจ้าก็ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเป็นอย่างยิ่ง
Hotline Thailand.